สวัสดีทุกคนนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน Splatoon 2 นะครับ ในโหมด Single Player หรือว่าโหมด Story Mode นะฮะ เขาว่ากันว่าโหมดนี้เนี่ย จริงๆ แล้วควรจะเล่นตั้งแต่แรกนะครับ ก่อนที่ไปสู้คนอื่น คือมันจะเป็นการฝึกบังคับใช้อาวุธนู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยนะฮะ ฝึกกระโดดไปกระโดดมา เราคือ Agent 4ใช่ไหมอันเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นมากนะ เพราะว่าด่านมันน่าสนใจมากกว่า เราต้องมาช่วย Zapfish นะครับ จริงๆนะ เพราะว่าในด่านเวลาเราสู้กันเนี่ย คนอื่นที่เขาเล่นเก่งๆคือกระโดดแบบคล่องกันมากเลย หลบกันแบบชิบชับชิบชับ ผมนี่บังคับแทบจะแบบ ยังต้องหามุมหาจุดอยู่เลย เพราะฉะนั้นต้องเล่นโหมดนี้ให้คล่องก่อน มีเจ้าหมึกอยู่ตรงนู้น นะฮะ ยิงใช่ไหมโอเค <laughs> เล็งให้ตรงยังยากเลยอะ พูดอะไรเนี่ยไม่ได้อ่านเลย ยิงตรงนี้ อ๋อมันมีเกาะอยู่ มีเกาะอยู่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ระเบิดใช้ระเบิด ระเบิดไป ระเบิดไป เออ อะไรอะไร โอ้5ตัว ระเบิดไปกิน มา มา เออ ไป ไปอุ้ย เออ Checkpoint แต่มันใช้กับโหมดอันนู้นได้ไหม multiplayer ได้ไหม เก็บแซลมอนนะฮะ เอ้ย มาได้ยังไงตัวนี้ ไม่พังแฮะอันนี้ ระเบิดไป ได้อะไรเนี่ย กุญแจ กุญแจไว้เปิดตู้เซฟที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ กุญแจเปิดตรงนี้ อ๋อ นึกว่าเป็นของอะไรให้ เป็นทางผ่านอยู่ดี โอเค ใส่แซลมอนมา อ๋อ โอเค ยิงได้ นึกว่าต้องระเบิดอย่างเดียว ข้างบนปีนได้ใช่ไหม ไปข้างบนก่อน อ๋อ มีอันเดียว อุตส่าห์ปีน ระเบิดไปกินไปตรงนี้ เรียบร้อย ไปยังไงเนี่ย อ๋อ ข้างล่างมี เดี๋ยวนะ ข้างบนมีของไหม มีของนี่ไง ได้อะไรก็ไม่รู้ ลูกโป่งยิงได้ใช่ไหม ยิงได้ เก็บของได้ โอเค อือหือ อือหือ นี่ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวตัวกลางก่อนมีเกราะ เรียบร้อย โอ้ทางเยอะมากเลยฮะ ปล่อยอันติไป เอาตัวนู้นไม่โดน ไม่โดนตัวหนึ่งมานี่มาเลย ได้ของอีกแล้วคุณแจงแล้วฮะเปิดตรงนี้ใช่ไหม ตรงนู้นไปได้ มันเยอะจัง ระเบิดไป โอ๊ยโอ้โห โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวตก เดี๋ยวก่อน ทีละตัวก่อนโอ้โหโอ้โห เออ ระเบิด มาโอ้ยกุญแจเพียบเลย ระเบิดไป อ๋อ ได้กระปุกแซลมอน อันนี้กลับที่เดิมใช่ไหม มาตรงนี้ เรียบร้อยแซฟฟิชตัวแรก มาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเมื่อกี้ดูไม่ทัน แซลมอนมา อีกแล้วตัวเดิมอีกแล้ว ตรงนี้หลบได้ ไม่ต้องมาแย่งเลยนะ ไม่ต้องมาแย่งเลยเอ้ยไม่พอ ไม่ต้องมาแย่ง เรียบร้อย ผมไม่ได้อ่านเลยที่เขาพูด มันดูไม่ทัน แยกประสาทไม่ได้ เตาแนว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 เตาแนวกระโดดไป อ่ะฮะ อุ้ยข้างบน เดี๋ยวนะไปยังไงข้างบน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาทางขึ้นก่อน นี่ไงนี่ไง ขึ้นตรงนี้ อะไรเมื่อกี้อะไรอะไรอะไร อะไร หมดหรือยังหมดแล้ว อ๋อมันดูดหมึกเรา แต่ไม่ทำร้ายเรา เดี๋ยวดิ อุตส่าห์ทาไว้เดี๋ยวก่อน มันกินเร็วอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ กว่าจะทาเสร็จ ไปแล้ว โอเค ข้างบนไปได้อีก โอ้โหสองตัว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาระเบิดไป ระเบิดไป เดี๋ยวไม่พอ ระเบิดไป โดนไหมไม่โดนเหรอ ไปใกล้เลยดีกว่า อะไร มันต้องยิงทาสีตรงนี้ก่อน เพื่อมาถึงตรงนี้ โอเคฮะ อันนี้มีของ ไต่กำแพงไป ข้างบนมีของอีกเอ้ยเดี๋ยวโอ้ ยังไม่ได้เก็บเลย ข้างล่างลงได้นะ ตรงนู้นไปได้ครับ เฮ้ย หมึกเนื้อแน่นไประเบิด โดนไหมไม่โดนเหรอเดี๋ยวโอ้ยมีระเบิดเหมือนกันเหรอ นี่ เงี้ยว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  อ่ะฮะอ่ะฮะโอเค ได้แล้วไปด้านนู้นได้เลยใช่ไหม ไป ตัวที่สองมา เรียบร้อย10 นาที <laughs> เริ่มมืดแล้วเริ่มค่ำแล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองด้วย อ๋อเริ่มใช้อันนี้ฮะ เป็นที่ไต่นะครับยืนก็ได้ จะเป็นปลาหมึกก็ได้ พุ่งตัวไปอีกโอเค มันเป็น tutorial จริงๆนะ ฝึกให้คล่อง แล้วด่านหลังๆมันจะยากขึ้นใช่ไหม เขาบอกอ๋อนี่ไงให้ว่ายแล้วกระโดดไป ให้ว่ายแล้วกระโดดเป็นร่างปลาหมึกไปโอเค ไปในร่างปลาหมึก นี่ โห มีอย่างงี้ด้วยฟอร์กายวะเนี่ย ทาสีก่อน เฮ้ย มีข้างบนตัวหนึ่ง ไอชุดนี้เท่ดีอ่ะ ชุดนี้เท่ดี ในโหมดนู้นไม่เห็นมีชุดนี้เลยอ่ะ โอเคพุ่งตัวไป ปลาหมึกกระโดด สวย เลื่อนตัวจังหวะให้ดีๆเฮ้ยข้างล่างมีของ แป๊บนึง นะอย่างเท่ วู้ เดี๋ยวนะมันไปทางไหนเนี่ยอันนี้ไปนี่ ตรงนี้ไปนี่ มันเด้งมาตรงนี้ อันนี้ไปตรงนี้ตรงนี้อ๋อโอเค อ่ะฮะ อันนี้ไปนู่น เย้ โอ๊ยเอ้ยเอ้ยโอ้ <laughs> โดนไปเมื่อกี้เรียบร้อยตัวที่3เวลา HP หมดคือไข่แซลมอนจะหายเฮ้ย6 นาทีเอง บอสเปิดแล้ว ตัวอะไร จับ Zapfish ไปทำไม ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกมาแย่ง Zapfish ปลาหมึกสู้กับปลาหมึก ไม่นะ มีแต่หนวดเหรออ๋อ เตาอบปลาหมึกเตาอบปลาหมึกเดี๋ยวสู้ไง เดี๋ยวก่อนทาพื้นก่อน เดี๋ยวนะอ๋อมันเปิดหน้าออกมา ขนมปังปลาหมึกไปข้างบนเหรออ๋อไปข้างบนไปข้างบน มีทางเป็นบันไดให้ ดีมาก อ่ะฮะ ไปยังไงข้างบนตรงนี้ ขึ้นไป นี่ไงหางยิงหางไปซะ กี่ครั้งอะ3 ครั้งหรือเปล่าเหมือนมาริโอ หนวดยังไม่หมด หนวดยังมีอีก อ๋อพังเตาพัง คราวนี้ยิงจรวดด้วย เปลี่ยนไปยิงจรวดแทน อ่าฮะอ่าฮะ รอเขาเปิดเตา รอเขาเปิดเตา ยัง โอ้ยเกือบโดน ขึ้นไป เอ้ยเตาปิดแล้วทำไมเตาปิดเร็วรอบนี้ ลบ ข้างบนข้างบน ยังไงยังไงยังไงเจ้าหนวด เรียบร้อยมีอีกไหม ยังมีร่างสามอีก คราวนี้ยังไง เครื่องค้าง ต้องปีนเลยเหรอ หรือว่ายิงเฮ้ยมา หมึกหายไปไหนหมดเนี่ยข้างล่าง โอ้ยโอ้โหอุปกรณ์เยอะมาก ลูกเล่นเยอะจริง ปีนยังไงเนี่ยเดี๋ยว ไม่หยุดเลยอะหยุดแล้ว รอเปิดเตา เปิดเตา เปิดมา อ่ะฮะเฮ้ย ยังไม่หมดอีก เดี๋ยวสิ เปิดเตาโอเค โอ้ยเตาปิดแล้ว เปิดแป๊บเดียวเอง อ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยหนวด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  หนวดอยู่ไหนอะอ้าว ขี้โกงอะถึงข้างบนแล้วไล่ลงเฉย มันกระโดดยากอะ อ่ะ อ่ะ เออ ฮู้ เรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วโอ้โห <laughs> พังไปสิ กระโดดยากกระโดดเย็นเหลือเกิน เตาอบขนมปังปลาหมึก อ่ะ เก็บมา Zapfish 5 นาทีทำไมมันรู้สึกว่านานจัง อ่ะโอเคครับนี่น่าจะเป็น chapter แรกนะฮะสำหรับโหมดในเรื่องนะครับเป็นการฝึกฝีมือได้ดีเลยนะโหมดนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ